สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาช่วงขนมที่หายไปแล้วกันนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้าง ผมหยิบมาสองอย่างนะฮะที่มารีวิววันนี้นะครับ เป็นขนมที่ห่างหายกับพวกเรามาตั้งแต่สักสิบปีสิบห้าปีที่แล้วนะฮะ หยิบมาสองอย่างแล้วกัน คือไอตัวนี้ เยลลี่ตัวเนี้ย นี่นะคุณผู้ชมต้องบอกว่ามันห่างหายจากบ้านเราเนี่ย ประมาณสักสิบปีแล้วนะฮะ แล้วก็หาซื้อกินได้ยากมาก และร้านค้าทั่วไปก็ยังมีอยู่บางบางทีบางบางร้านเนาะ อันนี้ผมได้มานะครับ ห้าบาทเหมือนกันนะครับ ส่วนอันที่สองชุบปะจุ๊บอันนี้ อันนี้ก็ห่างหายไปจากบ้านเราเหมือนกันนะฮะ แต่ก็ผมก็สรรหามาได้นะครับ เราจะมาชิมเอ่อสองอันนี้ไปด้วยกันนะครับว่ารสชาติยังเหมือนเดิมไหมนะฮะสองอันนี้นะฮะใครที่อยากผมเอาขนมสมัยเด็กๆของเราเนี่ยมารีวิวอีกนะฮะก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆครับ กด subscribe ด้วยนะฮะโอเคนั้นเรามาชิมชุบจุ๊บอันนี้ก่อนแล้วกันแล้วบอกว่าซุปเปอร์จุ๊บอันเนี้ยตอนเด็กๆตอนสามขวบอุ้ยแกะยังไงของเราวะอ๋อลืมบอกว่าข้างในจะเป็นพวกจิ้มหรือเปล่านะ เนี่ย เห็นด้านในกันไปเหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างในจะเป็นพวก อันนี้เนี่ยนะเป็นพวกแอปเปิลมั้งเนี่ยแล้วเราก็จิ้มแบบเนี้ย เห็นปะอ่าเห็นไหมชิมดูอืมอร่อยเหมือนเดิมมันเป็นโคล่ามันเป็นรสโคล่าคุณผู้ชมแกะจิ้มเนี่ยอืมต่อไปเยลลี่อันนี้มันอร่อยมากตอนเด็กๆนะขนมในยุคเก้าสิบของพวกเรานะครับไอ้แปดสิบสิเนาะประมาณสักสิบห้าปีที่แล้วนะคุณผู้ชมมาอืมประมาณสิบห้าปีที่แล้วแต่ว่าเป็นขนมอะไรที่เด็กๆรุ่นนี้น่าจะไม่รู้จักกันแล้วเนาะคุณผู้ชมเพราะว่าพวกเราเป็นรุ่นแก่เนาะ <laughs> นะฮะข้างในมันจะเป็นแกะอย่างนี้แล้วกันเนี่ยแกะยากเหลือเกิน เออ ได้แล้ว โอเค อ่ะ ข้างในมันจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแกะออกมาให้ดูดีกว่า นี่มันจะเป็น เดี๋ยวนะ ลักษณะของมันเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เห็นปะ อ่า ชิมดู อืม แล้วอะไรเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวผมจะ หามีขนมอะไรเก่าๆ ที่ห่างหายจาก ปัจจุบันเนี้ยจะหามารีวิวให้ดูให้ดูอีกนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ ขอตัวไปจาก รำลึกความหลังกันก่อน สวัสดีครับ